เขาบอกว่าเหนือเตียงนอนที่มีดวงไฟอยู่เป็นฮวงจุ้ยร้ายสำหรับเพื่อนๆหลายคนที่ในห้องนอนนะครับบริเวณเตียงนอนอาจจะมีบางคนที่จะมีดวงไฟอยู่เหนือเตียงนอน เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าดวงไฟเหล่านี้มันจะคอยแผดเผาพลังงานชีวิตของเราไป ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว เขาบอกว่าการที่เรามีดวงไฟเหนือเตียงนอน จะส่งผลเสียดังต่อไปนี้ จะส่งผลให้เรามีปัญหาสุขภาพแบบเรื้อรัง และสำหรับคู่สมรสที่อยากมีลูกนะครับ ถ้าเกิดว่าเหนือเตียงนอนของคุณมีดวงไฟอยู่ แนะนำให้เอาออก เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้ว คุณทั้งคู่จะมีลูกยากไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง วิธีการแก้ไขง่ายๆนะครับ บอกเลยแค่ว่าเพื่อนๆเอาดวงไฟตรงนั้นออกไป แต่การเอาออกไปนั้นจะต้องถอดสายไฟด้วย เพราะถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะถอดดวงไฟออก แต่ถ้ามันยังมีไฟฟ้าสถิตอยู่ในหลอดไฟตรงนั้นอยู่ มันก็จะมีผลเช่นกัน ถึงแม้ว่าผลมันจะน้อยลงและใช้เวลายาวนานขึ้นก็ตาม สรุปง่ายๆเลยนะครับ เรื่องฮวงจุ้ยเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล แต่ถ้าอยากให้บ้านเราอยู่แล้วสบายใจ อยู่แล้วสบายกาย ก็ลองนำวิธีเหล่านี้ไปปรับใช้ดู เพียงแค่นี้บ้านของคุณก็จะน่าอยู่และปลอดภัยยิ่งขึ้น ชีวิตของคุณก็จะสดใสยิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน